นี่คือความสนุกที่จะเกิดขึ้นในทุ่งแสงตะวันตอนนี้ค่ะ ก่อนไปรับชมอย่าลืม subscribe และเปิดแจ้งเตือน PAYAI TV ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน วันนี้เรามาที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สลีปิงใจแก้วกว้าง ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญซึ่งทุ่งแสงตะวันเคยมาเยือน เอ๊ะวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไง เด็กๆจะเป็นยังไงกันบ้างนะ มาด้วยกันค่ะ ศูนย์การเรียนรู้สลีปิงใจแก้วกว้างเป็นศูนย์รวมเด็กๆในละแวกบ้านสันทรายต้นกอก ตำบลฟ้าฮ่าม เมืองเชียงใหม่ และชุมชนใกล้เคียง รวมเด็กๆที่สนใจอยากฝึกอยากเรียนรู้ตีกลองฆ้องฉาบ ก็เป็นประตูบานแรกๆที่จะบ่มเพาะและเปิดโอกาสให้เด็กๆเดินบนเส้นทางศิลปะวัฒนธรรมล้านนาอีกหลายแขนง เป็นช่วงเวลาเตรียมฝึกซ้อมตีกลองพอดีเลยค่ะ
สิทธิกิจจัง สิทธิเดโช ชโยนิจัง สัพพสิทธิ ประสิทธิเม
ชักรีดแทงสวน นี่ตอนแรกเรานั่ง
จากที่ทุ่งแสงตะวันเคยมาเยือน
นั่งอยู่ตรงนี้
เวลาผ่านไปหลายปี
ลุกขึ้นมา
มีเด็กรุ่นแล้วรุ่นเล่า เรียนรู้และเติบโตในวิถีล้านนา
เวลาสะดุ้งกองอ่ะ เวลาขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นตอนหมุนตัวหรือว่าอะไรยกเท้าขวาปุ๊บเอาเอาเท้านะช่วยดีด ดูนะ มาแล้วก็เปิด เอาเอาเท้าซ้ายอยู่ข้างหน้าตั้งขา
เป็นปีที่แล้ว ให้ไป
เออ กองมันจะมีห้องก๊อกแก๊กตึงมงก๊อกแก๊กตึงมงแก๊กตึงมงตึงมงใช่ไหม จะเล่นลูกอะไรแล้วแต่เลยแต่พอมันลงตึงตึง
ซับแขนเมื่อกี้เนี่ย มันใช่ลักษณะของการซับแขนแบบ นักรบถ้านักรบมันซับแขนมันต้อง ยืด อึ้ง อึ้งเขาแน่กว่าใช่ไหม ตึ้ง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 ให้เขาเก่งไหม หนึ่งสองเนี่ย
พ่อครูอานนท์ชัยรัตน์ เป็นทั้งพ่อครูและเป็นทั้งศิลปิน รวมทั้งเป็นแม่เหล็กดึงดูดเด็กๆในชุมชน บ้านพ่อครูอานนท์เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เชื่อมใจคนหลายวัยเสมอมาค่ะ
ลองยืนนี่ยังยืนสับใหม่ลองยืนดู
นอกจากกลองสะบัดชัย เด็กๆได้ฝึกตีกลองอีกหลายประเภทเลย พ่อครูอานนท์รักการตีกลองและเป็นสล่าเป็นช่างทำกลองด้วยค่ะ นี่คือกลองตึงโนง หน้าตาก็จะคล้ายๆกับกลองยาว แต่ว่ายาวกว่ามากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราดูฝีมือชั้นครูตีกลองตึงโนงนะคะ
อ่า ครับ
มาถึงที่นี่แล้วไม่เคยเห็นที่ไหนที่เป็นแหล่งรวมกลองตึงโนงเยอะเท่านี้เลยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นด้วย
ครับทางเหนือเนี่ย เขาจะเรียกกองเอวนะครับ
เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบกับเครื่องดนตรีกลองตะลดปด
กองเอวหรือกองตึงนง
ปี่ ฉาบ ฆ้อง เพื่อให้จังหวะในการฟ้อนเล็บ แห่ครัวตาล
ตกตึงมงตกตึงตกมงเนี่ยอาขาจ้างฟ้อนเร็ว เชิญจ้างฟ้อนเชิญจ้างฟ้อน <laughs> จะย่อ ตึงมงตกตึงตก
มีทั้งดนตรีจังหวะอ่อนหวานนุ่มนวล
ตึงมงเนี่ยมันก็จะย่อไปตามจังหวะ
และแบบคึกคักม่วนงันสันเล้าสนุกสนาน เด็กๆชอบมากเลยค่ะ
ดึงจังหวะลง ตึงตึงตึงลง เห็นไหมจังหวะมันได้นะ
ปรบมือปรบมือทุกคนสุดยอด มันไม่ได้มีแต่ตอนโยนนะ
ไม่ใช่มีแค่ตาต่อนอนครับแต่ตาต่อนอนตาต่อนอน
ตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ตะตอนย้อนตะตอนย้อน
อันนั้นมันอยู่ทางร่างกาย ใช่แล้วก็เราดี อันนี้พี่สองคนนี้รู้
เรามีพัฒนาการโดยตลอดนะครับบอกว่าเป็นสถานที่ที่มาเนี่ยภาพออกไปอาจจะเปลี่ยนละ
เจ้า อืม อืม เปลี่ยน
เออเปลี่ยนอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่ที่แน่ๆเนี่ย ลูกหลานที่มาอยู่ณที่นี้เนี่ย พัฒนาแน่นอน
เจ้า
เนาะอย่างรุ่นพี่เนี่ยก็ เรียนรู้จากที่นี่แล้วก็ไปสู่สังคมไปสู่การศึกษาไปสู่อาชีพการงาน รุ่นน้องก็ เป็นคลื่นที่ขยับขึ้นมาเฮาจริงๆว่าถามว่าเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงนะ แต่มันไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาเฉยกองตึงนงเนี่ยมันเป็นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่อยู่กับวิถีคนเมืองเชียงใหม่มา นานนะครับเป็นร้อยร้อยปีเนี่ย
เจ้า
แต่มันเริ่มจะมี การหายไปเนื่องจากความเปลี่ยนแปลงสังคมการที่จะ ทำให้ สิ่งที่ มันน่าจะอยู่ต่อหรือน่าจะถูกถูกสืบทอดต่อกันเนี่ย
เจ้า อืม
มันก็กลายเป็นหายไป
เจ้า
กองตึงนงก็เป็นเป็นองค์ประกอบหนึ่งของกองที่ ใช้สำหรับการปูจา
อืม
มันไม่ใช่ฟ้อนเพื่อมันเป็นอารมณ์สนุกสนานอย่างเดียวมันเกิดจากความศรัทธา
การฟ้อนก็เป็นการฟ้อนเพื่อบูชา
ครับ ใช่
เรื่องของการฟื้นฟูและสืบสานภูมิปัญญาล้านนานี่มีหลายเรื่องมาก ทั้งการแสดง ดนตรี และการละเล่น
การสร้างการทำเนี่ย
ที่นี่มีชื่อเสียงอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
จะต้อง ให้มัน balance ลมเข้าไปเต็มกระบอก
คือเรื่อง ลูกข่าง ที่เรียกว่าบะข่างโว่ สำคัญมากเลยนะคะ
วางศูนย์กลาง
วันนี้บะข่างโว่ได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของเชียงใหม่แล้ว
เออ
ที่นี่คือศูนย์เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมล้านนา แหล่งชุมนุมของเด็กๆในชุมชนบ้านสันทรายต้นกอก
เอาอันนี้เดยมาเนอะ
ทุกเย็นหลังเลิกเรียนและในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เด็กๆจะชวนกันมาที่นี่ ฝึกตีกลอง เล่นดนตรี ฟ้อนรำ เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านหลายอย่างค่ะ
ทำบากลิ้นเข้าไป บากลิ้นเข้าไปบากนี่เพื่ออย่างเพื่อมันบางบางเสร็จเวลาพันนี่ลมมันจะได้เข้ามันไม่เกิดเสียงดังถ้ามันถ้ามันหนามัน
เมื่อสิบหก ปีก่อน ทุ่งแสงตะวันเคยถ่ายทำบะขางโว่ที่บ้านพ่อครูอานนท์ ตื่นตาตื่นใจกับการทำลูกข่างชนิดพิเศษ เป็นลูกข่างที่ส่งเสียงได้
เสียงมันจะออกไม่มีลิ้นละไอ้อันนี้ถ้าเราประกอบไปนี่ค่อนข้างจะดังละอันนี้อันนี้อันนี้พอจะได้ละ
ของเล่นของเด็กจากภูมิปัญญาของคนเฒ่าคนแก่ ถ่ายทอดกันมาหลายยุคหลายสมัย ภาพอดีตเคลื่อนทับปัจจุบัน อบอวลไปด้วยความสุขและเบิกบาน บาขางโว่ที่ศูนย์การเรียนรู้สลีปิงใจแก้วกว้าง ยังคงหมุนวนและส่งเสียงแห่งความสุขจากวันวานถึงวันนี้
นะกดให้มันอยู่นี่เลย
ดูไปแล้ว ก็เช่นเดียวกับการที่มีเด็กๆ หมุนวนเข้ามาเรียนรู้อย่างไม่เคยขาด เป็นความสุขความสดชื่นของพ่อครูแม่ครูชุมชน
เออ
และเราผู้รับรู้เรื่องราวค่ะ
นะ พอตื่นเต้นปุ๊บเนี่ย จะเล่นเซียนขนาดไหนเนี่ยบางทีเนี่ยนู่นกระโดดออกเวทีไปนู่นอ่ะมายิงเอาถาดถาดมาวางเลย เอออันนี้กระดานเนอะถาดกระดานแข่งขัน
วันนี้อิง สิริวิมล ลูกสาวของพ่อครูอานนท์ เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ในวันหยุดหรือว่าตอนเย็นๆ หลังกลับมาจากทำงาน ก็จะช่วยพ่อขับเคลื่อนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาค่ะ
เนี่ยเราเป็นทำเป็นเวิร์กช็อปเลย แบ่งกลุ่มแข่งกันเลย พอแข่งกันเนี่ยมันเอาเลย ติดลม กระชากแรงหน่อย
ไปเที่ยวกาแล็กซี่ แรงล้ำไป
กดกดลง
ไม่มีเสียง
พอลงแล้วไม่มีเสียง
รอก่อน รอก่อนป่ะ
รอก่อน
แสดงว่าสมดุลมันดีมาก
ใช่ใช่นิ่งมากเลย
สมดุลดีมาก
เวลาเล่นเก็บคะแนน ถ้าอยู่ตรงกลางจะได้เยอะ แต่ถ้าออกนอกกรอบก็คือไม่ได้
อ่า
แล้วพ่อครูให้น้องอิงมาแบ่งเบาภาระเรื่องอะไรบ้างคะ
น้องอิงก็จะเป็น เป็นเหมือนผู้ช่วย ผู้ช่วยพ่อครู
และก็เป็นแม่ครูตัว
เป็นแม่ครู
แม่นก็
เจ้า
ด้วย
สอนอะไรอย่างพ่องเจ้า
น้องก็จะสอนดนตรีล้านนาเจ้าสอนสะล้อ
อืม
สโล
สะล้อซอซึงเนี่ยค่ะไปฮื้อเขาท่องโน้ตเคาะจังหวะก่อนก่อนที่จะลงเฮียนนะคะฮื้อเขาได้ฮื้อปิกไปฟังก่อนอย่างสมมุติเพลงลองแม่ปิงพื้นฐานเนาะค่ะว่าเป็นจะได
เจ้า
แล้วก็ มีโน้ตมาถ้าเขาฮู้จังหวะแล้วอะ เขาจะท่องเป็นทำนองได้กับโน้ตเนี่ยเขาจะท่องไปด้วยกันได้
อืม อ๋อเจ้าเพราะว่าเรียนด้านนี้มาโดยตรง
เจ้า
อ่า
แรงบันดาลใจอะไรอย่างที่ทำให้น้องเรียนดนตรีพื้นเมือง
น้องคิดว่าความผูกพัน น้องชอบดนตรีนะน้องรู้สึกว่า ดนตรีทำให้น้องรีแลกซ์ค่ะผ่อนคลายอะเจ้า
คนเลย
ถ้ามันเงียบๆก็จะรู้สึกเหงา
<coughs>
ก็เลยเปียเครื่องดนตรีมาเล่นเลย
ๆถ้ามีถ้ามี ค่ะ
อืม และน้องคิดว่าการที่ป้อทุ่มเทขนาดเพื่อให้ที่นี่เป็นศูนย์เป็นแหล่งเรียนรู้เนี่ยมันดีอย่างใดสำหรับละอ่อนเอามุมมองวัยรุ่นมั่งอืม
เออ
น้องว่าดีตรงที่ว่าเขาไม่ได้มีเวลาไป นั่งเล่นหน้าคอมเจ้าเขายังแบบมีเวลามาทำกิจกรรมเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ฝึกทักษะเขา
อืมแสดงว่าการมาเรียนที่นี่บ่ได้แค่เรื่องเกี่ยวกับการสืบสานภูมิปัญญาดนตรีก็ว่าอย่างอื่นแต่ได้เรื่องการพัฒนาก็ว่าจากการใช้เวลาตัวอีกอะ
เจ้า
จริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับที่
เจ้า
ที่เราจะส่งต่อ
อืม
ส่งต่อในเรื่องของ กระบวนการการสืบสาน น้องอิงเล่นได้หลายอย่างกองก็ตีได้
อืม อืม
กองปูเจ้ก็ตีได้สบายใจก็ตีได้
อืม อืม
แล้วแปลงกองได้ตัวนะ
โอ้เป็นนักเป็นช่างทำกลองเหรอคะคุณ
เป็นสลา
โอ
สลาเจ้า
้เป็นสลาตัว
สลา
เรียนรู้เรื่องของการ
เป็นแม่ครู
อืม
ขึงหนังเจาะ
ขึง
เจาะกองสบายใจเนี่ย
เออ เออ
ยิงทำกองได้เป็นลูกนะ
สุดยอดเลยอิงเอ้ยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วน้องอิง
อืม จะยี่สิบเก้าเจ้าแต่น้องยังสต็อปอายุไว้แค่สองห้าแล้ว
<laughs>
เด็กๆรุ่นแล้วรุ่นเล่าแม้จะเติบโตแยกย้ายกันไปตามเส้นทางชีวิตบางคนเติบใหญ่มีเส้นทางชีวิตของตนเอง แต่ก็แบ่งเวลามาช่วยพ่อครูอานนท์ดูแลถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆ ทำให้ศูนย์การเรียนรู้สลีปิงใจแก้วกว้างยังคงเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆและเยาวชนในชุมชนรวมทั้งการร่วมรักษาภูมิปัญญาล้านนาโดยเชื่อมโยงกับเครือข่ายอื่นๆตามจังหวะเวลาและโอกาส
ดีจังเลยนะคะ ไม่มีโอกาสมาเยือนตั้ง สิบห้าสิบหก ปี ครั้งนี้ได้มาสลีปิงใจแก้วกว้าง ได้เห็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าในชุมชน และถือว่าเป็นการสืบสานภูมิปัญญาล้านนาที่น่าภาคภูมิใจ เด็กๆเองก็น่ารักมากค่ะ ตั้งใจเรียนตั้งใจจะสืบสาน อนาคตจะเป็นยังไง อยู่ในมือของคนรุ่นใหม่ ที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตนมีนะคะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ จะยังคงเป็นเรื่องราวของสลีปิงใจแก้วกว้าง แต่จะเป็นเรื่องการรวบรวมเด็กๆที่เคยมีส่วนร่วมในรายการทุ่งแสงตะวันมาคุยกัน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
เวลาเราแสดงอะจริตเราต้องเหมือนสัตว์จริงๆ
จากเด็กตัวน้อยๆกลายเป็นพี่ตัวโตดูแลน้องๆ เรานัดหมายเด็กสลีปิงใจมาเจอกันวันวานและวันนี้ของพวกเขาจะเป็นยังไงอย่าพลาดนะคะ
แต่พอมาเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจนะ